พายมิชชั่นภูมิใจเสนอ Meet the Amazing Boros Mod ตอนจบของ Meet the Amazing Team Fortress สอง ความเดิมตอนที่แล้ว ไพโลได้บุกไปที่บริษัทแมนโคและฆ่าซิตันเฮล เรื่องเรื่องจะเป็นต่อไป ติดตาม
Lately, it would seem that all shipments from Manco have completely ceased,
นี่เป็นเรื่องที่ แปลกมากๆ เพราะว่าฉันไม่ได้ รับเสบียงหรือกระสุน หรืออะไรมาตั้งสาม
leaving us without new ammo or any supplies to speak of.
สัปดาห์แล้ว
And worst of all, Saxton Hale won't return my calls.
เป็นเรื่อง ที่แปลกมากที่ซิตันเฮลไม่ยอมส่งเสบียงหรืออะไรมาให้เลย
So, Scout,
เอิม สเกลฉันขอถามนาย
I must ask. What did you do?
นายทำอะไรหรือเปล่า
Okay, first of all,
โอเค ฉันขอบอกก่อนนะ
you're invading my personal space.
ว่า
Second of all, I'm innocent.
ฉัน ไม่ได้ ทำและสอง
May I resume my chicken?
นายไม่ควรจะบ่นคนที่
Nine. Why are you innocent?
อายุน้อยกว่า
Because Pyro did it.
ฉันถามหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นไพ
Pyro did what?
โลคนน่ะไพโลทำอะไรฆ่าซินเฮลฮะฆ่าซินเฮลเหรอ
Killed Saxton Hale. Killed Saxton Hale? Yeah, we even hacked into the security cameras and got to see the whole fight.
ใช่ เพราะว่า มันมันมากเลยเราดูผ่านทางกล้องวงจรปิดของแมนโกแต่เสียดายที่ฉันไม่ได้ดูตอนสุดท้าย
Then I missed the ending because my wife was a chicken.
เพราะฉันไม่เอาไก่
You know where our ammo comes from,
นายบอกหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮะ
right, Manco? Yes. And who runs Manco?
ใช่ ใครเป็น เจ้าของแมนโค
Saxton Hale. Oh, wait, correct.
โอ้ซินเฮลใช่ โอ้
I see the problem.
งานเข้าละ
Scout, we stockpiled ammo, right?
สเกลแล้วยังเหลือเสบียงกระสุนอีกเท่าไหร่
I'm not legally required to answer these questions.
ฉันคงไม่ตอบคำถามข้อนี้ได้ไหมสเก
Scout.
ล
It's all gone.
มันหมดแล้วฮะ
But I said it's all gone.
มันหมด แล้วไงก็ฉันบอก ไปแล้ว
We have no ammo. Oh my god, Scout, why?
ไม่รู้มันหมดได้ยังไงอ่ะ มันหมดได้ยัง
Hey guys, who wants to see how much ammo we can shoot off before the medic gets back for dinner?
ไงฮะ เฮ้ทุกคนมา รีบยิงปืนให้หมดกระสุนหมดกันหมอกลับมากินข้าวเย็น เถอะ
I guess we just used it all up somehow.
ฉันไม่รู้ว่าหนูกินไปหรือ เปล่าเอิมฉันว่างานเราเข้าแล้วแหละ
Uh, we got a little situation. Uh,
เอิมฮัลโหล
hello? Is this on?
มีใครอยู่หรือเปล่า ดูสิว่าใครมา
Knock, knock, who's there?
ฉันเอง
Me is the right answer.
ใช่แล้วตอบ ถูกแล้วครับ
Uh, go away.
เอิมมีกระสุนหรือเปล่าโอ้ก็ต้องมีอยู่แล้วเลยพวกโง่
I'm afraid we can't. Intelligence!
ฉันจะไปเอากระเป๋าเอกสาร
He's a little excited.
เอิม เขาแค่ตื่นเต้นอ่ะ
We're gonna break in! Calm down.
เอ้ยพอแล้วนะ
You guys have ammo?
เอิม นายมีกระสุนเปล่า
Well,
เอิมมีสิ
yeah.
ทำไม ล่ะ
Did you expect us to attack without ammo?
แล้ว แล้วเราจะบุกมาทำไมถ้าไม่มี
Do you not
กระสุน
have ammo?
เอิมนายมีกระสุนเหรอ
We have tons of ammo!
โอ้เรามีกระสุนเยอะเลยแหละอืมเชื่อได้ไหมเนี่ย เออ
All right, goddammit, we don't have any ammo!
โอเค ก็ได้ยอมแล้วกูไม่มีกระสุน
Well, good going, blue team.
โอเคดีมากจะพวกโง่ทีมฟ้าเอาละไปเอากระเป๋าเอกสารง่ายๆกันเถอะ
Y'all never stockpiled. Apparently not.
เอ้ยเราไม่มีกระสุนจริงๆนะเฮ้ย
Okay, yes, blue team is very stupid. Truth briefcase.
ฉันรู้ฉันรู้พวกมันโง่จะตายเอาละไปเอากระเป๋ากันได้ละ
Okay. Fan out, boys.
ช อยๆอย่าเสียเวลาลงไปฉัน
I found the vault!
เจอกระเป๋า
Okay, great.
แล้ว
Hand me the intel.
เอาละไปหยิบมันเลย
Question. What's your question, soldier?
มี ปัญหาข้อหนึ่งอะไรเรา
There is no intel.
จะกระเป๋ามันไม่อยู่
Wait, what?
อะอะไรนะ
Where are you hiding it? I am going to slap you until you tell me.
บอกมาสิไม่งั้นจะจะตบ แกภายในสอง
The slapping will begin in two seconds.
วินาที
One.
เอาละ หนึ่งอ้าวฉันไม่รู้จริงๆโอ้
Ah, we're not hiding it! I honestly have no idea where it
ฉันก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปไหน
This team is more idiotic than I thought.
ให้ตายเดี๋ยววันนี้ทีมฟ้ามันดูโง่ แปลกๆนะเนี่ย
Now, how the hell did you go and lose your own intel?
ใช่ นายไปดูแลกระเป๋าที่ท่าไหนให้มัน หายเนี่ยฉันก็
I don't know.
ไม่รู้
Don't just lose crap like this.
ฉันกำลังนั่งคุยกันอยู่ดีๆอยู่มันก็หายเฮ้ยเดี๋ยวมาลัสบัสเออเราขอคืนได้ไหมอ่ะก็ฮ่าฮ่าให้ก็บ้าดิเอ้ยจับปั้นเอ้ยนั่นกระเป๋าของเรานะเฮ้ยเอ้ยเอาคืนมา
Merasmus!
เจอกันพวก ที่ชาติหน้า เอิ่มแล้ว
So, what exactly was in that briefcase?
ในกระเป๋ามันมีอะไรงั้นเหรอโอ้ยนายก็รู้ดิ
Oh, you know,
เนี่ยก็โค้ดปล่อยจรวดไง
just some launch codes. Oh dear.
งานงอกละ
This water represents my mercy.
น้ำนี่เปรียบ เสมือนความเมตตาของฉัน
I am
มันหมดไปแล้วแหละ
So that's it. We're out of ideas.
แล้วตอนนี้เราไม่มี ฐานเราจะนอนที่ไหน
I am not the creative type.
ฉันขอตอบ ข้อนี้เอง
The only fired two missiles
หลังจากที่เราโดนจรวดบึ้มไปทั้งสองฝั่ง อีกอย่างเราไม่รู้ซะด้วยว่าใครเป็นคนยิง
I don't know.
ใช่ ฉันก็ไม่รู้
Crap out soon.
สิ่งที่เรารู้ก็คือตอนนี้เราไม่มีอาหารแล้วก็บ้านแล้วก็ที่อยู่ เห็นหมวกในสวนโอ้ยขอบคุณ
Any ideas, Pyro?
เออมีแผนไหมไปรู้อะไรฉันอ่านข่าวอยู่ เฮ้ยทุกคนมาดูนี่เร็ว ไฟในบริษัทเปิดอยู่เหรอ
That place was abandoned ever since Saxton Hale died.
ตั้งแต่ ที่เซนเฮล ตายไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้วนะ
I venture to guess that's
งั้นอาจจะต้องเป็นพ่อมดธรรมชัยโยที่อยู่ที่นั่นแน่ๆ
Let's go wrangle ourselves a wizard.
โอเคงั้นเราไปตบหน้ามันที่บ้านกันเถอะโอเค
But first, we sleep.
เดี๋ยวก่อนอื่นเรานอนก่อน มันจะห้าทุ่มแล้วนะ โอเค กระดึบกระดึบกระดึบ เฮ้ยหยุดก่อน ฉันว่าฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงก่อสร้างเหรอสเกลบอยมันเงียบไอ้ตืด เอาเลยฉันขอไปดูเองดีกว่า เห็นอะไรบ้าง เซนเฮคงไม่มีฝาแฝดหรอกใช่ไหม ก็ใช่ ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะสิ งานที่ต้องทำให้ฉันหัวแตกแน่ๆ เอาละนายหมายความว่ายังไงว่าไม่สามารถปลูกต้นไม้นี่แหละ เอิมก็ที่นี่มันคือทะเลทรายใช่ไหม ใช่ แล้วมีปัญหาอะไรล่ะ คือผมว่ามันไม่สามารถปลูกต้นไม้ได้ที่นี่หรอก ฉันมีเงินเป็นสามสามพันสี่ร้อยล้านดอลลาร์ทำไมถึงปลูกไม่ได้ฮะ ไม่รู้สิคุณจบอะไรมาเนี่ย คุณก็น่าจะรู้แก่ใจว่ามันปลูกที่นี่ไม่ได้ โอ เคฉันไล่นายออก
Give me a construction manager who shares my vision.
ฉัน ต้องการวิศวกรที่ ทำให้ฝันของฉันเป็นจริง ได้
I'm gonna go wrestle my stress down.
ก่อนอื่นจะต้องไปจ้างคนใหม่ก่อน เออเออบัดดี
Well, mate, you tried.
โอเค ดูเหมือนจะมีอะไรให้ทำละ
Take care of this bloke, would you?
บอสมัสขายนี่ดิ
What the hell's going on here?
นี่มัน เกิด อะไรกันเนี่ย
Also, how are you alive?
เอาละ อีกข้อหนึ่ง
Oh, a simple resurrection spell does wonders for an exploded head.
นายยังไม่ ตายเหรอ โอ้ ใช่ฉันตายไป แล้ว แล้วอยู่ก็มีพ่อมดบ้า
Thanks for that, by the way.
อะไรก็ไม่รู้มาเสกให้ฉันหัวกลับมา
They are Aussie launch codes. Shredded.
กระเป๋าเอกสารไปไหน ทำอะไรวะ
I didn't really need them.
ใช่ฉันว่ามันไม่สำคัญแล้วแหละ
I just needed you to not have them.
อีกอย่างนะ ฉันไม่ต้องการมาแล้วด้วย
So, Merasmus.
เอาราบรัสมัสช่วยขังทุกคนเอาไว้ด้วย เออเออ
Yes, thank you.
โอเคขอบคุณมาก ฉันว่าสิ่งที่นายทำฉันไว้ครั้งที่แล้วมันเจ็บแสบมาก ฉันก็เลยอยากจะอัดนายอีกรอบหนึ่งแบบไร้ปราณีด้วย อ่า ฉันไม่อยากสู้แล้ว ให้ตายเลยเอาพั่วไป แต่ฉันไม่อยากสู้จริงๆนะ เป็นอะไรไปล่ะ ไอ้ฆาตกรโรคจิตของฉันอยู่ไหนนี่ฮะ หลังจากที่ไปโลแว่นเขาแตกเขาก็รู้เห็นโลกความเป็นจริง ซึ่งมันโหดร้ายกว่าที่เขาคิด โอเค โอเค เหมือน โอ้ จริงๆด้วย มีคาถาเวทมนต์อะไรที่ทำให้เขากลับเป็นเหมือนเดิม เหมือนที่ทำกับฉันเมื่อคืนบ้าง ก็ได้ มันคืออะไรอ่ะ นี่ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดนี่นะ
This doesn't seem fair at all.
เฮ้วารัสมัดไหนล่ะ
Boom, Erasmus.
ฉันต้องการเสกไปโลไม่ใช่เหรอโอ้ยโอ้ วายตายแล้วหนีแล้วเอ้ยกลับมาเน่มาเน่อ่า เจาะเจาะวันพันช์ว้าจ่อกระถาล่มว้า อย่าโอ้ อย่า ขามีขามีห้า บอลเก่งจิ จ้า เมจิกิ้ว โอ้ย ตีข้างหลังเออลูกถีบผู้มาแล้วครับบาบาเลียน เฮ้ยทางนี้ เอาจรวดหน่อยไหม ขอแพนเค้กดีกว่า
Man goes round
ไล่ลาดซอสเยอะด้วย เฮ้ย ทำอะไรสักอย่างสิสไนเปอร์ ว้าเกิดอฟ ปัง กลับมาหาปืนตัวเอง
Forget this.
ให้ตายเถอะ ได้เวลามันโคตรเยี่ยมส
Let's do this the old-fashioned way.
ไนเปอร์
Gladly.
เจ๋งดีเนี่ย
On second thought,
เดี๋ยวนะ ฉันลืมไปว่าฉันต้องกลับไปกิน
I think it's time for lunch.
ข้าวเย็นกับเมียโอเคบ๊ายบาย
See you, mates. Damn it, medic, get down here and help us!
ให้ ตายเดิมหมอรีบมาช่วยข้างล่างหน่อยข้างล่างเชี่ย อย่า อย่า เฮ้ยปอย อะไรนะอย่า ผ่า โอ้นี่แหละคู่ต่อสู้ที่ฉันต้องการ ปล่อยมาเต็มๆเลยว้าว อ้ ระเบิดเวลา อะไรอะไรอ่ะ <coughs> มีอะไรจะสั่งเสียไหม ก็เข้ามาดิ หยุดดิ นี่พวกเองทำอะไรกันอยู่เนี่ย ใช่ฉันจ้างให้พวกนายสองคนมาสู้กันเองไม่ใช่สู้แบบนี้ใช่อีกอย่างจะทำลายโรงงานผู้สร้างอาวุธให้นายเหรอ นี่มันจะมากกันไปแล้วนะเฮ้ย
My war too, buddy.
โอ้ยสงครามฉันต่างหากไม่สงครามฉันต่างหากแก มาสู้กันเลยไหมแบบลูกผู้ชายเลยกันนะ โอ้ยมาดิไอ้แกไอ้แกแกแหละเอ้ยยาย เอาล่ะในในเรื่องนี้ก็จบแล้ว มาเร็วพวกเดี๋ยวฉันเลี้ยงไอติมฟรี ฉันต้องไปกู้เงินจากบริษัทก่อน เวลแมนคุณมันทำอะไรที่นี่นะ ฉันก็มาทวงสัญญา ที่นายเป็นเจ้าของแมนโคไงล่ะ ฉันไม่สนแล้วอ่ะ มันไม่สนแผนบี ฮ่าฮ่าเสร็จฉันแน่เลย เอาละเปลี่ยนแผน มาช่วยฉันสู้หน่อยใครช่วยฉันปกป้องแมนโคบ้างหลังจากที่นายทำแบบนี้กับพวกเราแล้วนายคิดว่านายจะ เราช่วยเหรอใช่เอาละฉันช่วยดีกว่า ฉันช่วยด้วยเอาละแค่นี้ก็เกินพอแล้วพูดตามฉันนะเซสตันเฮล จบไปแล้วนะครับสำหรับ Meet the Amazing เอ่มทุกตอนนะครับ หลังจากนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำซีรีส์อื่นหรือเปล่า นี่คือแบบร่างตัวละครแรก ของช่องนี้นะครับ แบบแรกกับของปัจจุบันอันไหนมันดีกว่ากัน ลองบอกกันหน่อยนะครับ เอาล่ะก็ซีรีส์นี้ได้จบลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปหาซีรีส์อื่นทำต่อดีกว่าหรือไม่ก็แคสเกมนี่แหละแต่ผมว่า ภาคการ์ตูนเป็นสิ่งที่ผมถนัด เอาล่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ แม่มโคตรเยี่ยม ให้เสียงภาษาไทยโดย JJ PRO